เรียงตัวครับเรียงตัว
หน้ากูสีอะไร
รั่ว
เข้าหรอ
ไม่รั่วเนาะ
ไม่ใช่มันเจาะตูดให้มันน้ำมันไหลออกจาก
เรียงตัวครับเรียงตัว
ไอ้รถเจาะมันก็
มีทุกไซส์ครับ
โอ้โหแม่พี่น้ำไหลจาก
อันนี้
พี่น้ำไหลจาก
ตัวที่หนึ่ง สอง นับเรียงตัวนะครับ เตรียมตัวเตรียมตัว
มันไหล
มันท่านตายด้วยนี่มันท่านตายด้วยนี่
ยังอีกตัวหนึ่งในถังนี่เอาซะอีก
สำเขียนไปเลย นี่สำเขียนไปเลยพี่น้อง
เออร้านของชำ
ร้านกับข้าวไง
เองไปซื้อหอมแกงสิบบาท
บิ๊กทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง บิ๊กจริงๆ ไปแล้ว
ซอย เออราชัน
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
เซเว่นเอาไป
เอ้า โอ้ยเห็นถ่ายรูปจะข้าวเนี้ย
มองมองเข้าไปมันเป็นที่เลย
ยูทูบเบอร์จับปากคนไหน
ถ่ายรูปจะข้าวเนี้ย
นี่ใครมาดักนกไว้นี่ใส่ตึงเกินนกที่ไหนมันจะ เพื่อนที่ไหน
ต้องเซียนหมานเด้อนก
ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง
นกนกนี่ต้องเซียนหมาน
กระดิ่งกับแต่
สอสมานนี่เซียนนกเลยเนี่ยสอสมานเนี่ย ติดทุกคนนก
ท่านตายเด้อเดี๋ยวมันตาย กินเดียวเดียว สู้สู้เขา
กินกินนกยัน
อยู่ให้อยู่หน้าอีกละพี่น้อง
ที่มาเป็นนกแล้ว
ยัดอยู่ให้อยู่หน้าคุณละ
โอ้ยังไม่เบื่อนี่
แล้วมันโค้มันเข้
เดี๋ยวเขาจะให้นี่มาสแกนนิ้วนี่แล้ว เดี๋ยวพวกเราจะไปกลับไปสแกนที่เดิม วันจันทร์เนี่ย
ต้องวิ่งไปวิ่งมา
โก้หมออย่างนี้
โอเคไหมครับ
นี่ครับ